ไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลยครับเมื่อกี้คือ move เข้ามาโดน
ก็ กันไปฮะสำหรับ วันนี้ฮะแต่ว่าไปดูกันในเกมกันก่อนนะ
ปากไอ้วอลปิดก็จริงฮะไอ้วอลแตกก็เท่านั้นน่ะทุกคนตายครับ
ภาพกลับมาที่เกมเปิด สปอร์ตอยู่อันดับที่ 6 ด้วย
เสียดายว่ะ
โอ้รายการบินเดียวกันน่ะ ตรงกลางอีกแล้วฮะ
เสียดายมากเสียดายมาก
วันนี้เห็นอย่างนี้เนี่ย
อันนี้เกม5 ครับแล้วก็เกมหน้าเกมสุดท้ายก็จะรู้แล้วว่าใครแชมป์แต่คะแนนผม
2 รอบแล้วนะสำหรับ ลายเครื่องบิน
แต่แค่คนละแผนที่
บอกเลยว่า EA ไปไกลแล้ว
ใช่ตอนแรก
เป็นเกาะสวรรค์
<laughs> โอ้เปิดมาเกาะสวรรค์เลยแล้วก็มาตรงนี้เลย
ไฮโลตอนไหนครับ
แต่
ไม่เล่นครับผมไฮโลครับ
ปรับกันต่อในแผนที่ที่ 5 วันนี้
ห้องไฮไลท์เดี๋ยวอีก 2เกมนะเกมนี้แล้วก็เกมหน้าจบเดี๋ยวไฮไลท์แล้วน่าจะประมาณโอ้โหแล้วโดดทับกันด้วยครับ PS กับบูเวฟครับ
ที่จะโดด 2 รอบมา รอบในวันนี้ แรกด้วยฮะ ใน ประมาณ4เกมที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ
โอ้แล้วตรงนี้ครับ Perfect Shot กับบูเวฟชลบุรีครับ
แข่งน่าจะประมาณชั่วโมง 40 ชั่วโมง 50ที่เหลือจะเป็นไฮไลท์หมดเลยวันนี้ไม่มีแรงครับ
ลงมาครับตรงนี้วัดดวงกันเลยครับใครได้ปืนไม่ได้ปืนเอาแล้วตรงนี้บิวปี้ได้เปิดก่อนด้วยครับแสบๆคันๆกันไปก่อนครับ
วันนี้ตั้งใจมาสร้างห้องอย่างเดียว ที่เหลือจะสร้างห้องจน3 ชั่วโมงแล้วพี่จะไปดูบอลแมนยูครับ
แล้วเปิดมาจริงๆจังๆตรงนี้เป็นดิวครับได้ฟิกเซอร์มาก่อนท่านผู้ชมครับจะตามต่อหรือเปล่าสำหรับทางด้าน Perfect Shot ครับ
ครับผม
จังหวะพักเบรกน่าจะมีการคุยแผนอะไรกันเกิดขึ้นมาบ้างครับลงมาตรงนี้เปิดไปก่อนหนึ่งแล้วครับแล้วบูเวฟชลบุรีครับที่น่าสนใจเลยครับ
รอถ่ายคะแนนอยากรู้ว่าคะแนนไปไกลแค่ไหนครับบูเว็บ ไม่ใช่บูเว็บหรืออีอารีนาครับ 2 แชมป์แล้วเนี่ย
อยู่ลงมาที่เดียวกับ
โอ้โห
Perfect Shot เฉยเลยนะ2ทีมนี้ครับและเหมือนจะชุบกันได้แล้วครับพี่บอลครับตอนนี้
รอไม่ได้มากครับต้ากับเวลาตรงนี้ด้วยฮะ Perfect Shot มี Leaderboard 1คนอย่างบิวปี้ด้วยที่ถือว่าทำผลงานได้ดีฮะได้จี้ตัวของชัย4ตัวของโจน้ามาให้กับทีมหลายคนเลยฮะรวมเข้าน็อก
stream ดูบอลโอ้บินดิฮะ
ตรงนี้ฮะ
<laughs> stream ดูบอลก็บินดิฮะ
ต้องเร่งผลงานกันหน่อยฮะสำหรับหลายๆทีมเลยครับเพราะว่าเหลือ2เกมสุดท้ายแล้วนี่คือเกมที่5กระโดดที่5 ของเขาแล้วฮะถ้ายังเล่น
แหม ครับผม
ใช่ครับ
ช้าอยู่เนี่ยโอกาสที่จะไม่ได้อันดับที่ดีรวมถึงในการเป็นแชมป์ประเทศไทยเนี่ยก็น้อยลงไปด้วยฮะ
ซีต้องแชมป์แล้วฮะโอ้โห โอ้
เอาแล้วจังหวะเคาะกับมือมาด้วยนะตรงนี้ครับมูเวฟผมว่าก็ไม่กล้าเปิดหน้าแรกเยอะนะเพราะฟิกเซอร์เนี่ยพอน็อกไปปุ๊บชกขึ้นมาเนี่ย
ยเราชุบขึ้นมาได้ครับบูเว็บ ครับ ก็อย่าปืนอะไรยิงอ่ะ
โหเลือดไม่เต็มครับนี่ครับ
อ๋อปืนฮิวเลือดเหรอ
รอจังหวะเพื่อนมาฮิวให้นิวสตาร์ทำเหมือนกันแล้วโดนบูด้วยครับ
แล้วโดนบูน็อกบิวปี้จาก PES ครับ
ได้บิวปี้มาเพิ่งจะชมอยู่แมปเรียบร้อยเลยครับโดนตัดไว first blood ที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับ
เก็บเป็น first บัตร วันนี้ สร้างไฮไลท์ครับวันนี้สร้างไฮไลท์แจกบัตรเป็นชื่อเหมือนเดิมฮะเหมือนที่เมื่อวานสร้างฮะ
ได้ เลยฮะ leaderboard น่าจะลุ้นได้นะถ้ามาเจอสถานการณ์แบบนี้
เมื่อวานแจกได้ใบเดียวเองอะ ต้องกดไลค์กดแชร์ stream นะใครที่จะเอาบัตรเปลี่ยนชื่อทุกคนใครจะเล่นไฮไลท์ใครมาเล่นเฉยๆไม่ต้องแชร์
Perfect Shot นะ ต้องขนทีมไปถึง2 คนนะป๊อปเนี่ยก็
ใครจะบัตรเปลี่ยนชื่อต้องแชร์ stream นะครับเราแจก 50ใบ
ทีมไปฟาร์มแถวตัวของจีนะ
จนถึงสิ้นเดือนครับสร้างทุกวันแจก
น่าเสียดายคือ
นะครับถ้าเหลือกี่ใบพี่จะเอาบัตรเปลี่ยนชื่อไปแจก support
ลงมาน็อกไปก่อนตอนแรกใจผมนึกว่า Perfect Shot จะโถมแล้วนะ
ในกิจกรรม sub นะครับผม
กลายเป็นว่าไม่เลือกที่จะโถมเฉยเลยครับแล้ว
ประมาณ 50ใบ
จังหวะหนีเนี่ยเหมือนจะไม่
นะครับตอนนี้ออกไปใบเดียวเองเมื่อวาน
ด้วยครับโดนตัดไปเลยครับบูเวชลบุรีครับกลายเป็นว่าได้มา1 แต้มครับพี่บอล
สร้างน้อยแหละเพราะมันมีคนเกรียนเยอะก็เลยเลือกสร้าง ก็เลยแจกได้แค่ใบเดียว
ฟาร์ม เยอะๆฮะเดี๋ยวเหมือนเดิมฮะน่าจะไปเห็นในช่วงปะทะเดือดๆในช่วงท้ายฮะ
วันนี้เดี๋ยวสร้างจนจบ3ชั่วโมงฮะ
ดิวิชั่นดวงจะเข้าทางทีมไหนฮะเกมแรกเนี่ยในการระบาด
แชร์ stream รอได้เลยครับใครจะเล่นไฮไลท์ครับอีก2 เกมเกมนี้เกมหน้าจบ
นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับไปกินเกาะหลักก็คือตรงกลางเลยฮะ
นะครับ
ยิงกันนัวๆในเกมนั้น
ผมจะมาเอาพันล้านใบ
และเรามาพูดถึงอันดับตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอีอารีนาเนี่ยแซงทางด้านของอีโวไปถึง9แต้มแล้วนะซึ่ง9 แต้มตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะสำหรับในรอบ
จ้ะ ครับ
final ตรงนี้นั่นเองครับต้องรอดูกันเลยว่า E Arena เนี่ยหลังจากเกมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ย ตัดไปจริงๆผมมองว่าถ้าแก
เกม5เกม6 จะไม่มีตารางคะแนนใช่ไหมทุกคน
ติด top ดีๆเนี่ย หลังจากนี้2เกมที่เหลือก็คงจะพอแล้วเพราะไม่ได้บ้าคลั่งถึงขนาดคว้า2 Booyah ติดแล้วก็
เหมือนทุกการแข่งอะเนาะน่าจะมาลุ้นเองอะไรเงี้ย 5 6 ไม่มีตารางคะแนนนะครับ
kill เยอะๆเลยนะ
แต่ตอนนี้คือ EA น่าจะแซงเยอะอยู่นะ
ใช่ฮะ 2 Booyah ของ EA ไป
EA น่าจะแซงเยอะอยู่ครับ
สร้างความกดดันให้หลายทีมนะต้าทั้ง11ทีมที่ลุ้นอยู่ตรงนี้เพราะว่าผลงานค่อนข้างดีด้วยวันนี้ผมว่าชาย4ใช้ M79 ได้ค่อนข้างคุ้มค่ามากในหลายๆเกมแล้วก็เป็นทีมที่สามารถเก็บ kill ได้เยอะมากๆในรอบ final ด้วยนะครับ
พี่โมเสียงดังมากใช่ทะลุมานี่เลย คงเข้าไม่ทันเลยเข้าไม่ทันเดี๋ยวให้สร้างครับใครมีบัตร
คือในช่วงรอบ Arena เราจะเห็นว่า eArena จังหวะฟอร์มดีก็คือ
เขาแจกบัตรฟรีหนึ่งเมื่อวานน่ะ
ดีไปเลยแล้วมันจะมีช่วงที่
ใช่ใช่
drop ลงมาอยู่แต่วันนี้เนี่ย
เตรียมตัวสร้างครับเดี๋ยวให้สร้าง
ดีไม่แผ่วเลย
ดีใจหายฮะดีแบบแฟนๆรักเลยฮะวันนี้
ใครไม่ทันก็สร้างมาครับแค่นั้นเองง่ายๆ
แต่ก็ต้องรอลุ้น2เกมที่เหลือฮะ E Arena ยังไม่ได้ confirm ว่าพวกเขาจะเป็นแชมป์ในทัวร์นาเมนต์นี้ฮะเพราะว่าอันดับ 1-6 ก็มีโอกาสลุ้นกันได้อยู่ฮะ FW เนี่ยอยู่ที่ 6 ไล่ลงมาก็มี CGG มี KOG นะ CCG
ครับ
ว่าพร้อมที่จะเบียดแซงได้ตลอดนะเช่นเดียวกับ EVOS Phoenix ด้วย
ใช่ครับ FW นี่จังหวะเมื่อสักครู่เคาะไปอยู่เหมือนกันนะและการแข่งขันของเราครับนี่ครับบอกแล้วว่ามันประมาทไม่ได้ครับนิดเดียวเท่านั้นเก็บน็อกไปก่อนครับสถานะของเคโรตรงนี้ครับแต่เหมือน
โอ้ โหแล้วยิงถึงด้วยครับ เคโรโล
position ตรงนี้จะยังซ้ำได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วมาแล้ว
มีร้านรับซื้อรหัสบ้างไหมครับ
โอ้โหดูดิกล้าเล่นจัดฉีกมาคนเดียวและซ้ำไปเลยครับ 1 แต้มแรกจาก FW มาแล้วครับ
ไม่มีครับผม เราเก็บงานเลยครับผมนะแพ็คฮะ
เหมือนจะอ่านข้อมูลตรงนี้รู้อยู่แล้วด้วยฮะว่าไม่น่าจะมีคนตามมา
โดนเลย
support ตรงนี้แล้วดูความแม่นของฟิกเซอร์ฮะ
โอ
อุ้ย้
โห
ไปได้ KOG มาอีก 1 คนนะ
อุ้ย KOG เสีย 2 ป่ะเนี่ย
เฮ้ยถามจริงๆว่า
เควินนะ
อุ้ย KOG วันนี้ก็
บูเวฟชลบุรีเนี่ย
ยังไม่เฉียดคำว่าแชมป์นะมีเกมที่โดน EVOS อ่ะ
ลงมาข้างบนเพื่อ มาเอา KOG เลยเหรอ
นะครับมีเกมที่ 2ป่ะ
นี่คือ
แต่ EVOS วงแกสวยไง
จากลายที่แกลงมาตอนแรกจริง
น่าจะเป็นเกมที่แบบดีที่สุดเลยฮะสำหรับ
แก move มาเนี่ย
KOG วันนี้
เอาจริงแก move มานี่สังเกตดูคือ move มาเพื่อตัดเลยนะรู้อยู่แล้วว่า KOG ตรง
โอ้แต่ทีมที่มาแรงดันเป็น EA สิไม่ใช่ EVOS ครับวันนี้
Wolf House ครับ โอ้แล้วชัดเจนเลยว่ามาตัดเลยครับ
ใช่ครับ กล้าเล่นมากครับ
เป็น EA ครับวันนี้ฟอร์มดี
ทั้งที่รู้ว่าเขาเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้ฮะตามมาซ้ำเลยฮะเหมือนจะโดนไล่จากตัวของ J มาด้วยฮะเป็น
ไปแล้วครับผมนะ CGG ครับ
Perfect Shot นะ ที่ไปแย่งที่ของเวฟชลบุรีมาก่อนหน้านี้ด้วยฮะไม่ไหวฮะขึ้นไปเจอกับรุ่นพี่ดีกว่า
Move ครับผม
แล้วดันไปเก็บตัวของฟิลร่วงลงด้วยฮะภาพกลับมาที่ CGG ครับพร้อมที่จะไป standby
ขอบคุณ 75 ดวงครับผมรอเล่นห้องไฮไลท์ได้ครับผมขอบคุณครับ ได้เลยได้เลย
จุดบริการของพี่อยู่แล้วนะครับขณะที่ทางด้านของฟิลฮะเป็นพื้นที่โล่งๆฮะ
ขอบคุณมากๆครับ ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
move มาอย่างนี้ข้างๆมี Perfect Shot ครับข้างบนมีบูเวฟชลบุรีด้วยครับแล้ว
ขี่ไปชนกับ PS ป่ะน่ะ ไปแล้วครับผมเฮ้ย
Perfect Shot
PS ครับ PS PS PS
จำนวนคนตอน นี้เนี่ย ไม่เต็มด้วยนะขับรถตามหลังกันมาอย่างนี้เอายังไงดีล่ะ Perfect Shot เลี้ยวดิเลี้ยวดิรออะไรล่ะเพื่อนเลี้ยวเลยตรงนี้นะครับผมโอ้โห
ดิฟครับผม PS บอกกูดิฟก่อนเลย <laughs> ไอ้ CGG ลงด้วยนะ
อยู่กันไม่เต็มและ CG เห็นจังหวะเลี้ยวอย่างนี้เห็นจังหวะเลี้ยวอย่างนี้รออะไร
เอาครับผมอย่างนี้เอาครับ CGG
โอ้โห
ล่ะครับยิงมาด้วยเหมือนกันครับแล้วดาเลนเจ็บจัดๆเลยช็อตเดียวร่วงไปแล้วสำหรับตัวของดิวครับผมดาเลนเจ็บดิวร่วงเหลือสต็อปต้องค้ำอยู่คนเดียวแล้วสต็อปเอาไม่อยู่ครับสต็อปตามไปเหลือดาเลนคนสุดท้ายเท่านั้นจะจบอันดับ12เลยหรือเปล่าสำหรับ
สวยครับผม ตอนนั้นเคลียร์ไม่ขาดตอนนั้นเคลียร์ไม่ขาดครับผมแล้วน็อกสต็อปครับ CGG
Perfect Shot ตรงนี้ครับโดนซับไปด้วยครับสำหรับตรงสต็อปครับ
อู้สวยครับสวยครับถือว่าเปิดดีครับแล้วยิงตี้จากด้านบนด้วยครับ
เฮียบอย สวยเลยฮะตรงนี้ฮะ
ไม่หยุด
เอาไม่อยู่จริงฮะต้าในจังหวะนี้คือรถที่เขาขับเนี่ยมันเป็นกระบะ
โอ้แล้ว Perfect Shot โดนครับเรียบร้อย 2 kill ครับผมแล้วก็ทางด้านของบูเวฟลงมายิงด้วยครับ
ไม่ได้ แรงแล้ว Perfect Shot จบอันดับ 12 ด้วย เวฟแล้วก็ CGG ฮะ เล่นกันอยู่ 2 ตี้ฮะ
2 kill 2 kill ฮะ
เห็น ดาเลน
มีทางด้านของบูเวฟมาช่วยเคลียร์ฮะ
รถคันนี้ฮะ
โอ้ โอ้โหมันต้องแบบรถสปอร์ตนะ
โอ้โห
เออต้องแม็กลาเรนนะ
จะมาแบบโอ้โหกระบงกระบะมันขึ้นไม่สุดแล้วที่สำคัญเลยครับพี่บอลยังมาเอาได้ครบนะ
เดดบูไม่เอาเฮ้ยเดดบูยิงอยู่นะ
ตรงนี้เท่ากับว่าแกมีไปแล้ว3 คะแนนนะที่มายิง
เดดบูยิงอยู่นะครับแต่ว่าเดดบูไม่ยิงไม่ได้นะวันเนี้ย
ใช่ฮะเหมือนจะเก็บตัวของ Perfect Shot ไป 2 แล้วก็ไปได้ KOG
เกมแรกๆก็ถือว่ายิงได้อยู่นะครับ
ตัวเควินอีก 1นะ เป็น 3
ใช่
โอ้โหถ้าตรงไปโดนทางด้านของ KOG ดักนะเนี่ย
kill นะเควิน KOG นะ ค่อนข้างนิ่งเลยฮะ
ข้างบนเป็นบูเวฟครับข้างล่างเป็น EA โอ้โหแซนด์วิชดีๆนี่เอง
ดูนะอีอารีนานี่โอ้แล้วไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายด้วยนะมีความบาง
แซนด์วิช 3ทางครับ
ครับอย่าลืมว่าตอนนี้
แล้วขี่รถไป
อยู่อันดับหนึ่งก็ยังไม่ค่อยเล่นได้โอ้
KOG โบกแน่นอนแล้ว 阿拉สก้าน็อกครับผม
จังหวะขับรถมาอาราก้าไปแล้วครับผมกินปูที่ทะเลก่อนตรงนี้โอ้แล้วรอจังหวะนานพอสมควรเหมือนกันนะดูจาก position ของ KOG ครับตรงนี้ครับแล้วขอต่อเนื่องมาขอต่อเนื่องมาแจ้งตำแหน่งให้กับเพื่อนมาอย่างนี้ครับ JLX No Kill ครับกำลังจะได้
โอ้โห
kill มาอาราก้าล่วงไปอีกหนึ่งหลังจากเพิ่งโดนชุบมาโอ้โหแล้วแกยิงสแปมไม่หยุดเลยนะสำหรับตัวของ KOG ครับอยากได้อยากโดนมากๆขับรถมาอย่างนี้
แล้วเหมือนขี่ไปช่วยเพื่อนด้วย
DG 2คนจะรอดไหมไฟติดแล้วไฟติดแล้วแล้วมีคนแจม
โอ้โหน่ารักจริงๆเลยเชียว
KOG มาครับต้องกลับมา position ที่มันปลอดภัยครับสำหรับ
โอ้โหมีดีมีเยลีน่ายิงมาช่วยครับ
KOG
เหมือนจะไม่ได้
โอ้โห
เหมือนเป็น
รักเพื่อนซะแล้วซีโอแล้วชุบกันได้หมดด้วยครับแต่รถพังแล้ว
kill feed ที่ เพื่อนกลางเป็นของ JLX นะครับแต่ว่าไม่ได้สกอร์
จะไปยังไงทีนี้พวกคุณรถพังแล้ว
ฮะ น่าจะเป็นการไปซ้ำ damage จากทางฝั่งที่ยิงตัวของอาราสกาลงในจังหวะแรกแล้ว
อยู่ตรงนี้ไป กั้นใจอยู่ตรงนี้ไปครับ CGG
ใช่ ยังไม่ได้มากับแต้มแรกตรงนี้ฮะ KOG ฮะ
ลงล่างไม่ได้ขึ้นบนไม่ได้ครับขับไปไหนก็ไม่ได้แล้วครับตอนนี้รถอะ
อยู่ในถนนถือว่าเส้นทางหลักของตัวเองด้วยฮะ
อยู่ตรงถนนนี่ฮะเผื่อวงมาครับ
อารีนาฮะ
อยู่ตรงนี้แหละ
ในรอบ final ผลงานดีอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่ในช่วงท้ายของ
เข้าสู่นาทีที่ 8 ครับคุณผู้ชมครับ
Regular Season อยู่แล้วอะ
นี่ฮาร์ดี้วิ่งมาหินแล้วฮะ
แล้วผมชอบการเข้าปะทะในหลายๆช็อตของ e Arena เหมือนกันนะคือเหมือนเขา
ครับ สมัคร sub เท่าไหร่ครับ
ได้ position ของ
สมัคร support 90 กว่าบาทครับผม
เล่นที่เรียบร้อยแล้วแล้วแต่ละคนทำ
ให้เข้าห้องก่อนไหมไม่ได้เข้าห้องก่อนครับ
หน้าที่ของตัวเองได้ดีกันทุกคนเลย
support จะมีสิทธิพิเศษก็คือเล่น rank test clan ง่าย
ต้องฮะ นี่ใน leaderboard อีก2 คนเลยครับกระปอมโชในคู่แรกก็ดีที่เนวชาย 4 เลยฮะที่
test clan ปกติ 8 คิวถ้าเป็น support ก็จะเหลือ 4 คิวอะไรอย่างนี้ครับ สิ้นเดือนจะมีแมสมีไม่ใช่แมสดิสิ้นเดือนจะมีเสื้อมีแก้วน้ำมีบัตรเปลี่ยนชื่อแจก
ว่าตอนนี้กำลังแย่งตำแหน่งนี้กันอยู่ฮะ ใน ตำแหน่งของ Most Kill ด้วยฮะ
อย่าลืมว่านอกจากอันดับ
นะครับสำหรับ support นะแต่ไม่ได้แจกทุกคนนะจะสุ่มแจกครับแล้วก็จะมีทัวร์นาเมนต์ให้
แต่ละทีมที่มีเงินรางวัลแล้วเนี่ย มีแจกทองด้วยนะ
ใครชนะเอาเสื้อไปเลยเสื้อตัวละ 400 ทุกคน
ต้องมี2 รางวัลแล้ววันนี้ฮะรางวัลหนึ่งก็เป็นผู้เล่นทรงคุณค่าประจำทัวร์นาเมนต์นะ
บัตรเปลี่ยนชื่อใบละ 90 support 99 บาทคุ้ม ได้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งคือคุ้มครับ
MVP final ในรอบนี้เนี่ย
นะครับผมนะถึงไม่ได้อะไร sub 7 เดือนได้เสื้อ 1ตัว
ไม่น้อยเลยฮะตามมาที่ลำดับที่ 2ก็คือ
นะครับยังไงก็คุ้มฮะแค่ test clan แค่ได้ rank เนี่ยก็คุ้มแล้ว
Most Kill แหละครับคนที่สามารถสังหารได้เยอะที่สุด ในประจำวันนี้ครับทัวร์นาเมนต์นี้
support อะ ถูกๆฮะ ตกวันละ3 บาท
โอ้โหบอกเลยว่า2 รางวัลนี้เนี่ยถ้าได้ไปเนี่ย
ประมาณนี้ ครับสำหรับใครที่อยาก support ได้ครับ
ฉ่ำอยู่หลายเดือนเหมือนกันนะ
ใช่ฮะ
support ได้คุ้มแน่นอน
มีโอกาสนะครับ
รับรองติดใจฮะ
ได้ถึง2 รางวัลเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ติดใจ คนที่มา sub แล้วอยู่เดือนเดียวอะน้อยมาก
ผลงานดี
ในเพจเราอะ
ก็ตามมาด้วยสกอร์แล้วก็ damage ที่ทำได้เยอะแหละฮะ
มีไม่ถึง 5-6 คนหรอกที่เหลืออยู่กันยาวหมดครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือต่อให้ทีมที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วแต่ยังมีสิทธิ์ top five ได้เพราะว่า
เพราะสิทธิพิเศษมันคุ้มไง สิทธิพิเศษคือได้รู้ความลับพี่ซันเดี๋ยว
top five เนี่ย
อาจจะได้รู้ชีวิตประจำวันไงเพราะว่าพี่ซันจะคุยกับ
ไปแข่งระดับเอเชีย
ใช่ฮะเอเชียแชมเปี้ยนชิพ
กลุ่ม support ไง
2021 เนี่ยแหละครับที่เงินรางวัลก็จะสูงสูงขึ้นไปอีกเดี๋ยวรอติดตาม official กันนะฮะในการ
ได้รู้ว่าพี่ซันกินอะไรแต่ละวัน <laughs> ถ่ายรูปให้ดูใช่ไหม
ว่า จะเป็นยังไงครับในเรื่องของสายการ ข่งขันแล้วก็รวมถึงเงินรางวัลที่มากมายด้วย
จะ 7 เดือนแล้วเห็นไหม7 เดือนได้เสื้อคุ้ม 7 เดือนอะ
เอาครับพี่บอลครับวงมาอย่างนี้ FW ยังอยู่นอกวงอยู่
เสื้อตัวละ 400 อะ
Attack All Round ไม่ได้อยู่ในวงด้วยครับและทีมส่วนใหญ่ตอนนี้
ก็เหมือนแบบ support ซื้อเสื้อทุกคน
เข้าไปในวงแล้วครับ Evolution กำลังจะ
7 เดือน700 ครับ
move มาในลายเดียวกับบูเวฟชลบุรีครับ
นี่คือวงเดิมนะครับ เหมือนในเกมที่ 2 เลยฮะ ใครที่จำได้อยู่ฮะในแมตช์ที่ 2 เนี่ย แผนที่เดียวกันนะฮะ วงจะบีบไปที่ตรงจุดกึ่งกลาง แต่ว่าขึ้นไปด้านบนหน่อย อันนี้เหมือนจะสูงกว่าเดิมด้วยฮะ ขึ้นไปกินพื้นที่ของโมสเฮาส์ค่อนข้างเยอะเลยฮะ ประมาณ 30% หลายๆตีเองเล่นขอบวงกันค่อนข้างเยอะฮะ
5 เดือนนะครับ5 เดือนแล้วอีก2 เดือนเอง
มีโอกาสปะทะกันสูงในช่วงวงต่อไปในวงที่ 3 ด้วยฮะ
เริ่มแจกเดือน มกรานะ
ใช่ครับน่าสนใจแต่ละทีมเนี่ย
มกราพอดี
จะมีความคิดในการที่จะ move เข้าวงยังไงกันดีครับเพราะว่าอย่างที่พี่บอลบอกว่าค่อนข้างกระจัดกระจายกันพอสมควรกลายเป็นว่ามันไม่แน่นกันที่ตรงกลางแต่ว่ามันแน่นกันทุกจุดเลย
แข่งจริงแล้วแข่งจริงนะแข่งจริง ครับ
Evolution นะได้ Booyah มานะในวันนี้แต่ว่า
เหลืออีกกี่เกมครับเกมหน้าเกมท้ายครับ
ยังไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่สามารถ
อันนี้เกมนี้เกม5 ละ
ลุ้นแชมป์ในวันนี้ได้เลยฮะ แต่ก็ไม่แน่ฮะ2เกมที่เหลือ
สิ่งที่พิเศษคือได้เข้าไปอยู่ในหัวใจใช่ไหมครับ 7K
Bluewave มี Booyah แค่ 2เกมเลยนะครับ
ใช่ใช่
ยังได้ลุ้นติดอันดับสูงๆได้อยู่ฮะหรืออาจจะทะลุไปถึงแชมป์เลยก็ได้นะครับ
ไม่ขาดคำส่งหมูดำคุโรบุตะไม่ใช่หมูดำเขาเรียกว่าหมูไหม
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยแชมป์ อาจจะต้องว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะด้วย
ลืมไงถ่ายรูปไปไง
อันดับตารางคะแนนนะปัจจุบันที่เกิดขึ้นมาเนาะท่านผู้ชมเนาะหมายว่าพูดยากเหลือเกินสำหรับทีมที่อยู่โซนท้ายๆแต่ว่า
ส่งให้ซะหน่อย
top five เนี่ย
ครับ
ต้องการกันทุกทีมเหมือนกัน
ใช่ฮะนี่แป๊บเดียวนี่ผ่านไปประมาณจะ 11 นาทีแล้วฮะก็ถือว่าเกินครึ่งทางของเกมไปแล้วนะ
3 ทุ่มนะทุกคนอีกชั่วโมงหนึ่งนะฮะ 3 ทุ่มครึ่งนะฉันต้องกินยานะทุกคนเตือนด้วย
ใช่ครับ
เอาละสิ
เตือนฉันด้วยนะฮะ
E-Arena จะมาบ่อยนะครับ เพราะว่าเป็นทีมหนึ่งที่ ลุ้นแชมป์ในปีนี้ได้เลยฮะ
ครับ
โอ้โหและ พอพูดถึงอารีนาครับโฉบมาแล้ว
นั่นไง
โฉบมาแล้วสำหรับ EVOS นะอย่าลืมว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้ตามเยอะขนาดนั้นนะซิก้าครับ
ถ้า EVOS เคลียร์
เปิดตัวของสาคูไปก่อนตรงนี้ครับน็อกดาวน์ไปแล้วต้นโอ๊กตรงนี้ได้ฟิก
E Arena ได้นะทุกอย่างจบเลยเว้ย
เฮ้ย
เซอร์ไปครับหลังจากที่ไกลๆกันมาอยู่นานครับแล้วซ้ำฟิกเซอร์ไปอีกครับแล้วไก่
เพราะตอนนี้ EA น่าจะนำเพราะว่าแชมป์ 2 เกมแล้วไก่ปิ้งโดนกลับระเบิดตัวเอง
ปิ้งไปเหยียบอะไรล่ะเพื่อนโอ้โห แล้วเหยียบกลับตัวเองประเด็นเลยโดนซ้ำไปเป็นที่เรียบร้อยเดลต้าเอ็กโดนตัดเฉยเลย1
มอบ
kill
ใช่ฮะจัดการตัวเองเรียบร้อยอย่างเบ็ดเสร็จเลยนะไม่ต้องถึงมือใครฮะโอ้แล้วดูตัวของคาเคนนะไปโดน
เมื่อกี้ EA แชมป์ครับแชมป์2 เกมแล้วตอนนี้
damage จากด้านหลังต้องทิ้งด้วยโคโนมาเลยฮะมีสายเนียนอยู่คนหนึ่งฮะเดลต้าเอ็กฉีกไว้ให้คนที่อยู่บนหอคอยเนี่ยไว้เป็นตัว flank ด้านหลังฮะ
เอาครับท่านผู้ชมครับยูโรครับเปิดกายนะมาแล้วตัดภาพมาตรงนี้ครับเอาอีกแล้วหนังม้วนเดิมหรือเปล่าสำหรับ Attack All Round ครับวันนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยครับเป็นเจอได้นิกกี้ไปก่อนแล้วคาเคนตรงนี้ได้จัมเปอร์เอ็กมาแพทริกตรงนี้ได้คาราเมลมาด้วยแล้วแพทริกตรงนี้ได้น้องปืนไปอีกหนึ่งครับ Attack All Round จะจบอีกหรือเปล่าตรงนี้สาคูได้คาเคน
โอ้รอดยาก รอด ยากผมบอกเลยว่า AA รอดยากวันเนี้ย เกิดอะไรขึ้นกับ Attack All Around วะทุกคน
อุ้ยหอยสังคนเดียว
มาแล้วคาเคนตรงนี้ครับสวนกลับมาได้ Attack All Round สวนกลับมาอยู่เหมือนกันแล้วตรงนี้ไม่ไหวครับจบจาก 11ไปจากการเข้าไปของนิกกี้ครับตามมาเหมือนกันเดลต้าเอ็กโดนตัดสิทธิ์ไปเหยียบกับระเบิดมาตรงนี้แล้วเหมือนจะมีทีมตามเข้ามาเรื่อยๆครับ
เกิดอะไรขึ้นกับ Attack All Around วะคุณผู้ชมรถเดลต้าเอ็กจบเลยครับผม เหยียบกับระเบิดด้วยเมื่อกี้ 11ครับผม
ถึงกับต้อง reset กันใหม่เลยครับสำหรับ
Attack All Around ครับ
CG ครับ
หอยสังสุดแสบนะจังหวะก่อนตายเนี่ยเขาใช้ M1014 เนี่ยกดไป2แล้วด้วยแล้วยังมีแท็บอีก1อันทำให้จังหวะแบบนี้นี่เสียไปถึง3 CCG มีเสียวเหมือนกันนะมุมเมื่อกี้ฮะแต่ว่าเป็นการชาร์จที่ดุดันจริงๆนะ Attack All Round
เฮ้ย แปลกๆ นะครับ AA วันนี้
นิกกี้กับปูนก๊อตน่าเสียดายฮะเป็นตัว Attacker ของทีมตัวสำคัญเลยฮะแต่ว่าไปโดนน็อกก่อนแบบนี้ทำให้ทีมเล่นลำบากฮะ
โอ้โหแล้ววงเราจะเข้าวงยังไงเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าวงไปตรงกลางนั่นแหละฮะ
ใช่ครับผมแล้ว วงมาที่บอกว่า
โอ้โห นะ KOG Blue S Family
CGG จะ move ยังไงก่อนครับ
SYZ PC นะ CCG PC ฮะ CGG เข้าวงยากนะครับ EA มีโอกาสโดน EVO ตัดก่อนส่วน FW เข้าวงมาก
เข้ายังไงเข้าไม่ได้
เอาแล้วครับผมจังหวะเข้าไป
โอ้โหจบเร็วอีกแล้วเหรอเกมเนี้ย
ถ้าเข้าไปแล้ว EA ตัดกับ EVO เนี่ย ถึงแชมป์เลยนะ ผมบอกเลยว่าช็อตเดียวเผลอๆถึงแชมป์ไม่ต้องไปลุ้นเกม 6 เลยนะ
ใช่ฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่อนข้างได้ลุ้นอยู่นะครับ
แพทริกเล่นดีมาก
เผลอๆ อาจจะต้องรอดูฮะว่าหลังจากจบเกมนี้เนี่ยต้องมาคำนวณกันเองฮะ
โอ้โห
เพราะว่าทีมงานก็จะไม่บอกใบ้เราแล้วด้วย
ได้สองครึ่งหลอกเองอีกนานกว่าจะแดงเฮ้ยโทษทีพี่กำลังจะไดมอนด์ไอบีแล้วป่ะ
ไม่บอก มันอาจจะลุ้นกันอยู่ในใจเองนะแต่ว่า รอลุ้นเหมือนกันนะว่าทีมไหนที่จะได้ไปฮะสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ฮะ
แชมป์จนเบื่อแล้วเนี่ยลงแรงทุกวันเนี้ย
ลุ้นก่อนมัน ไม่ลุ้นไงฮะ
ยังไม่ลุ้นนะ
เดี๋ยวให้พี่ยูกิประกาศดีกว่ามันลุ้นกว่าเยอะ
แชมป์จนเบื่อแล้ว ซีซั่นนี้ดูเล่นง่ายมากเลยอะ
ครับ ดูไอ้นี่เลย EA เนี่ยจังหวะมูฟแบบได้ลุ้นหรือเปล่า
ใช่ฮะ
วันนั้นที่เล่นกับพาโชคเล่นไปประมาณ 9เกมไหม
ยังไม่มีคิวติดไม้ติดมือนะครับแต่ว่ายังมีคนให้เขายิงอีกเยอะมากในเกมนี้ถ้ายังมีโอกาส
9 เกมแชมป์ไปประมาณ6 ประมาณ7นี่แหละ
จบในช่วงของวงสุดท้ายฮะ31
ที่เหลือที่ 2ที่ 3 นะครับแรงรีใหม่
คนนะฮะแล้วก็รวมถึง 9 ทีมด้วยในเกมที่ 5 แล้วฮะ
โคตรง่ายเลยซีซั่นนี้
เฮ้ยกำระเบิดกันทั้งคู่ตรงนี้แล้วหย่อนมาหย่อนกลับไม่โกงครับเสีย
ละเบิด โคโนคู่โคโนคู่
ใจตรงกันนะ
โคโน่ไปทั้งคู่ครับตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับโดนบูก็เสียทางด้านของนิวชั่นเสียเหมือนกันและต้นโอ๊กเอาอีกแล้วระเบิดเข้ามาน็อกไป2อย่างนี้ครับรอจังหวะอะไรอยู่ครับนิวชั่นเหมือนจะบุกเข้าไปโถมแล้วครับ
อุ้ย ไปดิฮะ
เพื่อที่จะตัดคิวและตัดได้ด้วยครับติดบูเวฟจบอันดับที่9ไปเลยพร้อมกับ4คิวในมือเลยครับนิวชั่นครับประมาทไม่ได้เหมือนกันสมัยตอนนี้ได้คิวมาออเรดี้ตรงนี้เจ็บหน่วงมากเหมือนกันและเกมตรงนี้ได้ออเรดี้กลับคืนมาด้วยครับตอนนี้อารีนากับอีวอตเปิดศึกกันแล้วครับเกตบูตรงนี้ได้ใช้4มาอีก1และตัวของสมัย
9 9 9เลยนะ โอ้คอสคิวแล้ว CGG จะเข้าวงยังไงวะเนี่ย
งานเข้าครับ
ซ้ำอีกคิวไปครับ
งานเข้า E Arena เฉยเลยนะจังหวะนี้เป็นพวกเขาที่เห็นก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าเข้าวงค่อนข้างลำบากเพราะว่าอีวอฟินิกส์เนี่ยดักอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วฮะ
ผมอยากรู้ว่า CGG จะเข้ายังไง
อีวอได้ไป1ไม่เสียใครเลยฮะเด็กหลงพยายามเก็บเลือดอยู่แล้วเก็บไปได้ถึง 2 ฮะอีวอจบ
ผมอยากเห็นแบบใหญ่นะว่าตอนนี้อยู่ตรงไหน มูฟหรือยัง
E Arena ไปถึง2คิวฮะ
โอ้จบ8นี่ร้องไห้เลยนะทุกคน
เบรกโมเมนตัมของอารีนาที่กำลังมาดีได้สวยเหลือ 2คนเท่านั้นครับอารีนา
โอ้แล้วเยน่าเหลือ2 คนวิ่งมาโดน CGG แน่นอนครับ วิ่งขวาใส่เป็น e v o นะฮะ
ข้างๆเนี่ยมีซิซิจี้ด้วยนะแล้วจะเข้าไปก็โดนดักไปแล้ว 2 ครับจะเล่นกับด้านข้างหรือเปล่าแล้ว
โอ้โหโคตรสวยวิ่งเข้าในบ้านก่อนเยนีน่าบอก
PC Hunter ตรงนี้ได้เคโรโนมาก่อนโอ้โหแล้วลูกอะไรมันลอยมาตรงนี้ครับแคปเปอร์เจ็บเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับจะเปิดศึกเลยหรือเปล่าแพทริก
ปืนอะไรวะน่ะ
ต้น M79 นะ
ถือ M79 อยู่ถือ M79 อยู่แล้วมาแล้วไอวอลบังเอาไว้1ทีเขาเห็นรายการวิ่งมาที่เรียบร้อย
โอ้แล้วเหมือนมีอีโวตยิงแจมมาครับเดอะครูซ
และวงไม่ได้เป็นใจอารีนาต่อเนื่องด้วยครับต้องเข้าวงต่อ
เฮ้ยวงนี้ CGG อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เป็นมุมที่วิ่งเข้ามาเหมือนจะใส่เขาเหมือนกันนะแต่ว่าไอวอลไปปิดช่องตัวเองด้วยฮะพยายามเข้ามายัดด้วย M79 ด้วยความมั่นใจฮะ
ไม่เห็น CGG เลยว่ะคุณผู้ชม
FW ขยับมาจากทางซ้ายของวงนะครับเบอร์ 5แล้วส่วน EA ฮะ
เฮ้ยนะไปขับรถไปขับรถไป
ก็โดนไปเล่นในระยะใกล้ๆฮะ
โอ้โห
ไปหารถมาจากไหนเนี่ยรถพังแล้วไม่ใช่หรอ
KOG ที่นี้ที่เดิมเลยที่ยืนเคาะกับ
อุ้ยอยู่ในวงเลยครับ
CG มาครับท่านผู้ชมครับแล้วไม่ได้
โอ้โห
move ไปไหนด้วยแล้วแกเอารถไปแล้ว1คันครับแล้วต้อง move ด้วยนะสำหรับ KOG ไม่ได้อยู่ในวงครับพี่บอม
เอาครับต้องอยู่ให้ได้ครับ CGG ตอนนี้ครับอยู่ในวงแล้วครับ
คืนไปด้วยฮะเควินนะยังไม่มีคิวนะสำหรับเกมนี้
ผู้หญิงกี่คิววันนี้ไม่ใช่
นายทันเองพยายาม
take care นะวันนี้จะเป็นไฮไลท์ครับ
เกมให้กับทีมอยู่ฮะติดทั้งโคโนติดทั้งไอวอล
ผู้หญิงผู้ชายคิวเท่ากันหมดครับ5คิวแชมป์5หัวแชมป์เอาบัตรเป็นชื่อไป
เยอะเยอะจัดนะด้านล่างนี่อยู่ประมาณ 2-3 คนเลยฮะ
นะครับ
ใช่ครับผมสแปมไม่หยุดแล้วรีเพย์
ได้แชมป์ยัง CG ไม่ได้แล้ว EA
โอ
ครับและแคสเปอร์มาแล้วสุดท้า
จบ 8
้
ยติด EA จบอันดับ8เอาแล้วครับตรงนี้
เอาแล้วครับผมมีโอกาสของ EVOS แล้วครับตอนนี้ที่จะคว้าแชมป์ครับ
อารีนาเนี่ยอยู่ตอนนี้เริ่มยิงเลยครับรวมถึงตัวของ อีโวที่ยังเหลือกันเต็มๆด้วยนายพันตอนนี้ครับได้ปอนมาก่อนแล้วโจนะได้ return มาด้วยเริ่มมาแล้วครับ JLX โดนยิงแล้วโมโมมาซิกาตอนนี้ปิด
โมโม่โดนน็อกโดย JLX ครับ
return ไปแล้วนายพันตอนนี้ปิดตัวของปอนจากนิวโอลูชั่นไปด้วยเหมือนกันครับท่านผู้ชมสมายได้เด็ดบูมาอีกหนึ่งครับเปิดน็อกดาวน์ไปแล้วซ้ำอย่างรวดเร็วเลยครับจากทางด้านของ
เดดบูโดน PC ยิงเราโดนลุมอ่ะ
PC ครับ
โอ้โห PC
เราโดนลุมอ่ะคุณผู้ชม
ฮะใครจะไปเชื่อฮะฟอร์มน่าเหลือเชื่อจริงๆนะสำหรับในรอบนี้งัดกับทีมใหญ่เล่นๆสบายๆ CCG ฮะเข้าวงไม่ได้จังหวะนี้ยอมถูกลงกับ
CGG จบอันดับที่7 เหลือ 6ทีมฮะ ขอ top 5พอ
play zone ไปฮะ
ขอ top 5 พอครับ
ไม่งั้นเนี่ยแต้มจะไปอยู่ที่ทางด้านของ EVOS Phoenix ค่อนข้างเยอะเกินไปฮะเอจบอันดับ
ขอที 5พอครับเกมนี้
8 อันดับ 7 คือ CCG นี่คือ top 6 ของรอบนี้หลังจากผ่านมาแล้ว
โอ้โหโมโม่น็อกเหลือ 2 คนแล้วครับฮาร์ดี้กับอลาสก้าครับ
4 เกม เกมที่ 5 top 2คือ FW KOG อยู่ในพื้นที่ที่ดี โอกาสใกล้ๆที่จะโดน PC ดักยิงก็มีฮะแล้วส่วน CGG นี่ถนนสายเปรี้ยวที่โดนทั้ง
วงมันดูยากๆอย่างไรไม่รู้อ่ะทุกคน
PC โดนทั้ง KOG ดักยิงอยู่อะ
โอ้แล้วเจอเอ็กโดน steal คิวไปที่เรียบร้อยครับได้สมายโอซาก้าไปด้วยครับเอาแล้วตรงนี้4ทีมสุดท้ายฮาร์ดี้ได้อีโวตมาด้วยและจะบุกโถมเข้ามาด้านล่างต่อหรือเปล่า PC ครับตอนนี้อยู่
KOG จบ 5 เรา top 4 แล้วเรายิงครับผมเดอะครูซครับฮาร์ดี้ รอดยากทุกคนเอาตรงๆคือรอดยากมากครับ
high ground ครับเพราะวงไม่ได้อยู่กับเขาครับ FW
รอดยากแล้ว โอ้โห
M79
อยู่ด้าน
ถ้าเราอยู่ใน
ครับ
ล่างครับ
วงได้นะทุกคนวงมันตัดผ่านถนนเว้ย
อุ้ยเทพมี M79 อยู่ในมือแต่ว่าเสียเลือดไปประมาณ 70%ครับต้า
ถ้าเคลียร์ได้ถ้าเราดักเขาได้แล้วเคลียร์ได้นะเราจะอยู่ในวงได้ต่อแล้วเนี่ย
เอาแล้วตรงนี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ชมครับจุดดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับหลายๆทีมตรงนี้และเดอะคูดครับ
แล้วฮาร์ดี้โดนน็อกในเดอะครูซครับ
ได้ฮาร์ดี้มาก่อนด้วยครับด้านล่างครับยิงกดไม่พักจาก
สวยแล้ว
PC ครับมีฮอกยังคงค้ำเอาไว้อยู่แล้วเบิกขึ้นมายังไม่ได้สมายครับกาเคนเจ็บจัดเหมือนกันแล้วเดี๋ยวตรงนี้ได้ฮาร์ดี้มาน็อกดาวน์ลงไปครับเราต้อง
โอ้โหฮาร์ดี้น็อกโอ้โหน็อกประมาณ8 รอบแล้วเนี่ย
move แล้วครับมีฮอกตรงนี้ครับวงเริ่มเจ็บแล้วด้วยเหมือนกันครับแล้วขอลงมา
วงเจ็บนะฮะแล้ว มีโวจะดันขึ้นมาข้างบนครับ
ตรงนี้เชลโนได้มีฮอกมาแล้วฮันเตอร์ตรงนี้ได้เดอะคุดมาด้วยเหมือนกันน็อกดาวน์ลงไปอยู่ข้างๆตรง PC ฮันเตอร์พันยาอยู่ฮันเตอร์พันยาแล้วเขาขึ้นมาชาร์จอย่างนี้
โอ้โหฮาร์ดี้มาแล้วผมฮาร์ดี้กับ阿拉สก้า ฮาร์ดี้ไม่มีเลือดแล้วฮาร์ดี้น็อกสวยครับ
โอ้ฮาร์ดี้
ครับฮาร์ดี้ครับได้ฮันเตอร์ไปก่อนโจนาครับได้เจลโนมาด้วยแล้วฮาร์ดี้ปิดฮันเตอร์ไปแล้วต้อง move เข้าวงเลือดเหลือ 6เท่านั้นแล้ววงบีบตามมาอยู่วงบีบตามมาอยู่ตรงนี้สมายอยู่ด้านล่าง
สวยงามครับเราฮาร์ดี้เก็บงานไม่มีเวลาไปเอายาครับผมตรงนี้ ฮาร์ดี้เลือดเหลือ 6 เหลือเชื่อรอดได้ไงวะเนี่ย
4 ทีมฮะ
สมายได้คาเคนไปก่อนครับแล้วอีโวครับตรงนี้กำลังกระปะทะกันอาลาก้ากับเก็บบูลาลาก้าเฉียบกว่าครับได้เก็บบูมาครับแล้วโจนาไปปิดมาด้วย1 ครับก่อนที่จะโถมขึ้นมาตรงนี้ครับจมดับ4ไปสำหรับทางด้าน
สวยครับผม เฮ้ยอย่างนี้มีโอกาสแชมป์นะเนี่ย
FW ครับ CG โดนปิดไปอาลาก้าโอ้โหน็อกดาวน์มันที่เรียบร้อยเหลือฮาร์ดี้
โอ้โห ไม่มีแล้วล่ะเลือดเหลือ6 <laughs> เลือดเหลือ6 ฮะ
ไม่มีเวลาปั๊มเลยครับ
ฮาร์ดี้ไม่เหลือ option แล้วด้วยครับแล้วเคาะมาตรงนี้ยังได้อยู่ครับก็ฮาร์ดี้ปิดอีโวจมดับ3ไปครับ
สวยงามเก็บ EVOS ครับ 1-1 ครับแต่ไม่มีเลือดครับ
มีโอกาสจบที่1 เหมือนกันนะกับพื้นที่ที่ดีกว่าแล้วเหมือนจะไม่มีทรัพยากรอย่างยาเลยด้วยระเบิดลูกนี้เป็นความหวังให้กับ
โอ้โหเขาก็ไม่มีเลือดนะระเบิด
PC ย้อยๆมาก่อนแล้วลงหลังตรงนี้สบาย
ระเบิด โอ้โหเรียบร้อย
นั่นไง อะโอ้โหจังหวะกั้นหายใจอะ
อุ้ยตาแชมป์
มาจากไหนไม่ทราบครับ PC ครับ
เลือดเร็ว6ถ้าเลือดมากกว่านี้นะเมื่อกี้เลือดเขาเหลือ 100 เดียวด้วยครับ
พอแป๊บเดียวพลังมาเลยครับต้า เป็นจังหวะที่เขาได้ลงไปเก็บ FW ด้วย
เสียดายครับ
FW มี M79 อยู่ในมือนะฮะแต่ว่า
ซีพีซีครับผมแชมป์ฮะ
จังหวะตรงนี้ไม่สามารถทำเกมได้ฮะ
โอ้แต่ที่2ถือว่าเอาอยู่ครับเกมนี้
CGG PC มีมาก่อนนะฮะ
โอ้โหเสียดาย
ตอนแรกเนี่ยจากเส้นทางในเกมนี้เนี่ยเหมือนจะเป็น EVO